สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านนะครับ วันนี้ครับมิสเตอร์โบ๊ทนะครับแห่ง GTA Oh Yes จะมา cast เกม Minecraft กันนะครับ วันนี้ จะมาสำรวจตึก ที่สเทสและวานได้สร้างมันขึ้นมาเพื่อเด็ก เป็นกุศลอย่างยิ่งนะ <laughs> นี่คือหอหนังสือ เนี่ยพร้อมโต๊ะอ่านหนังสือแนวนะฮะสำหรับชาวล็อกเท่านั้นนะครับ เราไปชั้นต่อไปกันเลยนะครับ สังเกตได้ว่าทางขึ้นเนี่ยจะทรมานมากครับ เนื่องจาก เอ้ย มีฆาตกร มีฆาตกร ฆาตกร ฆาตกร ชั้นนี้ไม่ว่า ชั้นนี้ไม่ปลอดภัยนะครับ เราต้องจระลีนะครับ โอเคนะครับ นี่ก็คือทั้งหมดของ Minecraft เซิร์ฟ ในนะครับ ขอจบ การถ่ายทำเพียงเท่านี้ ขอบคุณครับ